กูไม่รู้จะพูดอะไรวะไอ้เหี้ย เซ็งชิบหายแม่ง ไม่รู้เลยอ่ะวันนี้แบบโคตรแย่มีอะไรต้องบ่นเยอะมาก เอาเป็นว่าสวัสดีครับ กาวัดคุยหลังเกมครับผม ท่านผู้ชมเป็นเกมที่ต้องบอกว่า อัปรี นะครับ เรียกได้ว่าเหี้ยดีๆนี่เอง รูปเกมคือไม่มีอะไรเลยโดนเขาบุกทั้งเกม แล้วสุดท้ายก็โดน หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่ครึ่งต้นเวลาแรก พยายามตีเสมอ แมนยูก็พยายามสร้างเกมลุกขึ้นไปใส่ฟูแล่มแต่ก็ไม่ไหว นะฮะสุดท้าย โชคดีเข้าข้าง นาทีเก้าสิบ แฮร์รี่แม็กไกวร์ ยิงเข้าไปกรรมการไม่ล้ำหน้าแน่นอน เหมือนจะดีแมนยูได้บุกต่อเนื่อง ดวง ไม่ดี สำหรับแฟนแมนยูนะแล้วก็นักเตะเหี้ยมากวันนี้ เหี้ยจริงๆนะครับ สุดท้ายโดนอีโวบี้ สองหนึ่ง จบสกอร์ไหนมาคุยหลังเกมรายละเอียดหน่อย ก็เป็นเกมที่แมนยูเล่นได้แย่เหมือนเดิมแต่ที่มันไม่เหมือนเดิมคือ เกมนี้มันไม่ <laughs> มันไม่ชนะไง คือเกมก่อนคือคุณเล่นแย่ด้วย แต่สุดท้ายคุณชนะมันเก็บผลได้มันเก็บคะแนนได้สุดท้ายอ่ะ โอเคมันไม่มีคนด่าเพราะสุดท้ายคุณได้สามแต้มคุณโอเค แต่สุดท้ายวันเนี้ย แผลเปิดเนี่ยท่านผู้ชมเล่นเหี้ย แล้วเรียบร้อย แพ้ สองหนึ่ง คาบ้านไอ้สัส นะครับ สิบนาทีแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามบุกใส่ก็ดูดีทรงพอได้แต่จ่าย จ่ายบอลกันไม่ดี เลย หลังจากนั้นก็ แมนยูก็ไม่ได้ยิงเลย แล้วก็โดนบุกพยายามจะโดนฟูลแลมกด กูยังงงอยู่สรุปกูเล่นที่ไหนกันแน่นะฮะ ไปเรื่อยๆสามสิบมีดาโล่เสาอานอกกรอบยิงไปชนเสาครึ่งแรกเนี่ยคืออย่างน้อยอ่ะมันเล่นกันไม่ดีถูกไหมแต่มันยังพอตัดบอลตรงกลางแล้วยังพอ บุกได้ ยังพอมีจังหวะได้จบ แต่ท่านผู้ชมจุดเปลี่ยนจุดพลิกผันสุดท้ายครับ คือ คาเซมิโร่โดนเปลี่ยนออกเลยว่ากัน ไมนูแทงให้แรดฟอร์ดเนาะเกือบยิงได้ แล้วก็ โดนเสียบอลกลางสนามก็โดนสวน แต่โอนาน่ายังเซฟได้เกมนี้โอนาน่าไม่แย่ครับ แต่ต้องบอกว่าควรดีกว่านี้หลาย ๆ จังหวะ หลาย ๆ จังหวะควรจะพุ่งก่อนเซฟอ่าหมายถึงควรจะพุ่งนะฮะถึงไปไม่ทันอย่างน้อยก็ได้พุ่ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มึงมอง มึงยืนมอง อย่างเดียวนะครับ จบครึ่งแรกก็ ไม่มีอะไรศูนย์ศูนย์กัน นะครับทดเวลาสองนาที เปิดมา ก็ ต้นเกมอ่ะต้นครึ่งหลังเนาะแม็กทอมกับอีริกเซนลง เพราะว่าคาเซไปโหม่งกับนักเตะฟูลแลมแล้วหัวเลือดออกนะครับ เล่นต่อไม่ไหว คาเซก็อยากเล่นแหละ แต่ว่าทีมแพทย์บอกไม่ได้ และนี่คือจุดเปลี่ยนของแมนยู ท่านผู้ชม ตรงนี้คือสิ่งที่ทำให้ยูไนเต็ด ชิบหาย การไม่มีคาเซ ผมบอกแล้วผมบอกมาตลอดว่าการไม่มีคาเซ ไม่มีลุคชอ ไม่มีปาติเนส นี่คือความชิบหายระดับชาติของยูไนเต็ด และ กลายเป็นเหมือนเดิม ลูปเดิม ท่านผู้ชม ไม่มีทั้งสามคนนี้ ก่อนหน้านี้ไม่มีมาร์ติเนส ไม่มีชอ แต่ยังมีคาเซที่พอเล่นได้ และสุดท้ายวันนี้เป็นยังไง ไม่มีคาเซมิโร่ เรียบร้อยครับ ไม่มียูไนเต็ดอีกแล้วนะฮะ เล่นกันส้นตีนครับ กลาง โล่งมากโบสุดๆคอบบี้ไมนูไม่สามารถเล่นเองได้ เพราะ คือน้องมันยังเพิ่งสิบแปด ขอโทษต้องบอกว่าพี่เพิ่งพี่มันเพิ่งสิบแปด แล้วคุณจะให้ คนเด็กคนเดียวมาคุมแผนแดนกลางทั้งหมด มันไม่ไหว นะครับอีริกเซน ก็ลงมาแทนเอ่อออมเรฟอร์ซันเอาบรูโน่โยกไปเล่นปีกขวาซึ่งมันก็เหี้ยเหมือนเดิม แล้วดันแม็กทอมขึ้นไปเล่นกลางรุกทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วแม็กทอม เอากลายเป็น double pivot คือ กลางคู่ box to box ทั้งคู่คอยขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ก็คือเป็นอีริกเซนกับคอบบี้ไมนูนะฮะพยายามขึ้นลง ซึ่งมันก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพเหมือนยุคแม็กเฟรดนั่นแหละ เหมือนกันเป๊ะ หลังจากนั้นก็เรียบร้อยครับบนาทีที่ หกสิบสี่ฮะ แมนยูน่าจะอีโอบี้มั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนแรก คือไม่อยากด่าโอนาน่านะลูกนี้เป็นลูก corner เขาเปิดมาแล้วก็ เป็น ทางด้านของ อ่าฟูลแลมได้ซ้ำจ่อๆ ก็คือเปิดติดกันเองแล้วบอลไปเข้าทางนั่นแหละ คือโชคดีอ่ะ คือมันเป็นจังหวะที่กูยังไงก็ต้องโดนนะรู้ตัวอยู่แล้ว โอนาน่าไม่ผิด ลูกนี้ผมไม่อยากด่าโอนาน่าเพราะว่ามองไม่เห็นอยู่แล้วจากมุมโก แต่ต้องถามว่าเกมรับทำไมยืนดูกัน ทำอะไรกันวะ เออ ปล่อยเขายิงสองรอบได้ยังไงนะฮะ ใครประกบต้องว่ากัน เกมรับนี่ต้องจังหวะเนี้ยต้องไป replay หลาย ๆ รอบ และต้องมีการแก้ไขในเรื่องของจังหวะสองจังหวะสามในเกมรับนะครับ ต่อไปเรื่อยๆ ผ่านไป เจ็ดสิบ นาที แปดสิบ นาที แมนยูก็พยายามบุกซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่เห็นได้ชัดคือ เย็ดเข้มึงจ่ายบอลกันเหี้ยมากเลยอ่ะ คือ มึงจ่ายบอลกันแบบพอมันรีบเร่งจังหวะมันกลายเป็น โอ้โห เหมือนมึงไม่เคยเล่นลิงชิงบอลอ่ะท่านผู้ชม นะครับ จนกระทั่งนาทีแปดนาทีเก้าสิบขออภัย แฮร์รี่แม็กไกวร์ยิงเข้าอย่างสวยงามเป็นการ tap in ที่ไม่ล้ำหน้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แมนยูมีใจเหมือนจะมาได้ไปเรื่อยๆตีไข่แตกมาแล้วกูต้องได้ แล้วสุดท้ายไอ้สัตว์ ไปโดนจังหวะสวนเร็ว ปุ๊บ เอ่อไอ้นักกล้ามชื่ออะไรวะ เตาเล่อาดามาเตาเล่เลี้ยงจากริมขวาซ้อซ้อมาเรื่อยแม็กควายตามไม่ทันแล้วจ่ายตวัด เข้าไปอีโวบี้ครับ ยิง หลอกยิงเสาสองแต่ยิงเสาหนึ่งเรียบร้อยครับโอนาน่ายืนมองอย่างเดียวฮะ กลายเป็นว่า เกือบจะชนะเขาได้ในบ้าน เย็ดแค่สองหนึ่งไอ้เหี้ย นี่คือครั้งแรกที่เราแพ้ฟูลแลมในรอบยี่สิบปี นะฮะสถิติใหม่อีกแล้วนะครับเทนฮาก เก่งจริงในการสร้างสถิติ เรามาดูพูดถึงนักเตะส่วนบุคคลกันดีกว่าหลังเกม ใครเป็นยังไงบ้างโกโอนาน่าต้องบอกว่าวันนี้มีลูกเซฟ ที่พอใช้ได้อยู่บ้าง แต่ก็ไม่โอเคอยู่ดีในการที่ คุณไม่พุ่ง คือหลายจังหวะคุณมองอย่างเดียวอะและการยิงตำแหน่งคุณเหี้ยมากเลย นะครับผมก็ไม่เข้าใจ ว่า เอ๊หลายๆจังหวะเนี่ยมันโดนหลอกนะคือไอ้ลูกสุดท้ายเนี่ยมันโดนหลอกด้วยสายตาแหละแต่คุณไม่คิดจะพุ่งเลยนะฮะว่ากันไป ต่อมาเป็นแบ็คขวาอย่างดาโลวันนี้เกม เล่นได้เหี้ยมาก เหี้ยมาตรฐานมากๆดาโล นะครับ ไม่สามารถสร้างเกมลุกได้เลย หุบมาเล่นตรงกลางก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แบ็คซ้ายจำเป็นอย่าง ลินเดเลิฟก็เป็นบอร์ดน้ำมันดีๆนี่เองนี่คือจุดบอดของเราคือลินเดเลิฟ ไม่สามารถเล่นแบ็คซ้ายได้นะฮะ เติมเกมลุกไม่ดี เล่นเกมรับช้า ไปยืนบังเพื่อนน่ะ เกมลุกคุณไปยืนบังเพื่อนน่ะ มึงไม่มีประโยชน์แล้วมึงก็พยายามจะเติมคือมันไม่ใช่นะครับ คู่กลางอย่างแม็กควายและวารานก็ทำเท่าที่ทำได้ นะมง จังหวะลูกกลางอากาศก็มงออกพยายามเล่นบอลเท่าที่ไหวแหละ แล้ววารานเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บอีกแล้วนะครับแมนยูเป็นปัญหาอีกแล้ว คู่กลาง ไมนูกับคาเซคาเซนี่ มีผลต่อเกมมากพอไม่มีเขา เรียบร้อยฮะรู้รู้เรื่องอ่ะท่านผู้ชม ถูกไหม พอไม่มีคาเซก็นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ไมนูวันนี้เรียกว่า แปลกๆ แต่ว่า ครึ่งแรกดีแต่พอครึ่งหลังแล้วต้องทำงานหนักขึ้นทำให้เห็นเลยว่าโอ้ไม่ได้ ไม่ไหวนะครับบรูโน่วันนี้ ต้องบอกเขากดดันตัวเองมากจริงๆ เป็นนักเตะที่ เครียดอ่ะเหมือนที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วในเกมที่แล้วที่ชนะ ลูตันป่าวะหรือใครนะไม่ไม่แน่ใจ โอ้โหบรูโน่เครียดวันนี้เครียดกับตัวเองหนักมากๆมากๆ แล้วเจ็บอีก แมนยูคือเจ็บทั้งทีมว่ะตอนนี้ ซ้ายอย่างกรานาโช ก็แย่วันนี้ก็แย่นะครับครึ่งแรกโอเค วันนี้โดยรวมคือครึ่งแรกนะแมนยูพอใช้ได้ โดยส่วนบุคคลแต่จังหวะโดยรวมแย่ แต่พอมาครึ่งสองมันโดนนำอ่ะแล้วมันทำอะไรไม่ได้อ่ะ กรานาโชเป็นคนที่เห็นชัดเจนว่า คือคิดอะไรไม่ออกยิงอย่างเดียวกูยิงอัดอย่างเดียวซึ่งมันทำอะไรไม่ได้ครับท่านผู้ชม ยิงไปก็โดนบล็อกยิงไปก็โดนบล็อกก็โดนเซฟ นะฮะก็มีลูกจังหวะที่เกือบยิงสวยแต่มันก็ยังไม่ได้ อ๋อ ใช่ก็คือลูกที่ปั่นโค้งๆแต่ ไปติดเซฟเบาไปหน่อย แรชฟอร์ดอ๋อเอาขอโทษเอาพูดถึงอเมริกาฟอร์ซันก่อน ไม่ ไม่อยากคาดหวังอยู่แล้วไม่ได้คาดหวังอะไรกับนักเตะคนนี้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นเด็ก ที่เพิ่งขึ้นมาคือ ต้องบอกว่าเรามีนักเตะที่เหนือกว่าก็จริงแต่ถ้าดูจากฟอร์มช่วงนี้ ต้องพูดจริงว่าฟูลแลมไม่ได้กากกว่าเราเลย นะครับซึ่งเก่งกว่าด้วยนั่นคือเหตุผลที่ทำไมเขาชนะเราในเกมนี้ หน้าเป้าอย่างแรดฟอร์ดคือเหี้ยมาก เงียบมากวันนี้ทำอะไรไม่ได้เลย แรดฟอร์ดคือคนที่เล่นหน้าเป้าไม่ได้นี่คือสิ่งที่พูดและย้ำมาในทุกๆฤดูกาลว่าคุณไม่สามารถเล่นหน้าเป้าได้แล้วคุณ ไม่มีประโยชน์กับทีมเลยอะ ไม่ว่าจะไปเล่นปีกหรือเล่นหน้า ความอันตรายตอนนี้หายไปหมดแล้วนะครับ ไม่สามารถทำอะไรได้เลย สุดท้ายเป็นสี่ตัวที่ลงมาแอนโทนีไม่นับแล้วกันมึงลงมาสามสิบวิอ่ะ แม็กโทมิเน่ ใน part ของวันนี้คือไร้ประโยชน์ไร้ตัวตน มีลูกที่หลุด ไปดาโลจ่ายสวยมากแล้วเลือกยิงเองแทนที่จะตบกลับมามีแรชฟอร์ดมีกรานาโชมีลินเดลอฟรออยู่ตรงกลางอ่ะ cut back กลับมา เพื่อนยิงได้มันจะเป็น สองหนึ่ง แล้วนั่นคือจุดเปลี่ยนเกมนะไม่ โอ้โหใจหายใจคือใจเสียหมดเลยอ่ะ แล้วอีริกเซนวันนี้ ต้องบอกว่า ช่วยคือเป็นนักเตะที่ผมว่าเทนฮากแก้เกมแล้วมีประโยชน์สุดคืออีริกเซน ช่วยได้เยอะมาก ทำได้ดีมากอีริกเซนคืออาจจะลงมาในตอนแรกๆอะห่วยก็จริงนะแต่หลังๆพอเขาปรับจังหวะกับเกมได้ก็คือช่วยได้เยอะ มากๆนะครับ สุดท้ายอมัดเดียโล ต้องบอกว่าก็เงียบๆนะเกมนี้ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แต่ว่าก็ตามสภาพครับ ส่วนเทนฮากวันนี้ ต้องบ่นเยอะมาก แก้เกมได้ช้า แล้วการออกอาการ action เขาอะผมไม่โอเคมากคือมึงยืนเงียบอะยืนทำเงี้ย แล้วหน้าบึ้งอะ นักเตะหันมาหาโค้ชแล้วมันจะมีกำลังใจเล่นไหม สิ่งที่มึงต้องทำคือมึงต้องสั่ง คือมึงเคยเห็นอาร์เตต้าสั่งโค้ชแบบอาร์เตต้าคอปเป๊ปไหมนี่คือสามกุนซือที่แย่งกันชิงตำแหน่ง number one ของลีกชิงถ้วยลีกแล้วอยู่ในสามอ่าเขาเรียกถ้วยใหญ่ระดับยุโรป นี่คือ key สำคัญคือเขามีความเป็น character ผู้ชนะ เขาสั่งลูกทีมเขาตะโกนด่าเขา พยายามไหมทีมมันปลุกกำลังใจอะ แต่สิ่งที่คุณทำคืออะไร หน้าบึ้งเลยนักเตะ นักเตะมึงมองมาเครียดๆอะ มันจะไปรู้สึกมีกำลังใจเล่นได้ยังไงวะในเพื่อนผู้จัดการทีมกูยังไม่เชื่อในตัวกูเลยกูจะไปเชื่อในตัวเองได้ยังไงวะ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันค่อนข้างเครียด ขออภัยสำหรับคำหยาบหลายๆอย่างนะฮะสำหรับเกมนี้ โอ้เซ็งอะเซ็งน่าจะเป็นอาทิตย์ที่เซ็งมากๆแล้วต้องไปดูกันต่อ เพราะเทนฮากคุณ drop แต้มอย่างนี้ ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆเพราะ ไบรตันจี้ตูดมันแล้วนะสเปอร์อาทิตย์นี้ไม่มีแข่งนะ ต้องว่ากัน top five จะติดได้ไหม ไม่มีฮอยลุนเป็นปัญหาขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ แมนยูต้องทำยังไงกับการที่มีอาการนักเตะบาดเจ็บเรื่อยๆเรื่อยๆว่าบริหารเข้ามาใหม่ จะช่วยได้ไหมเดี๋ยวติดตามกันต่อครับและเกมหน้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพบ กับเอ่อ ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับฟอเรสต์ครับไปเยือน เจ้าป่าฟอเรสต์ นะครับ จะไหวหรือเปล่าก็ต้องว่ากันอีกทีถ้าฮอยลุนกลับมาได้แล้วน่าจะสู้ได้อยู่ แล้วคาเซอาการบาดเจ็บที่หัวอัปเดตยังไง เดี๋ยว ต้นกล้าว่ากันอีกทีนะครับกล้าวัดสำหรับวันนี้หลังเกมที่เหี้ยมากๆของแมนยูไนเต็ด ก็ต้องขออนุญาตลาตัวอ่ะขออนุญาตลาไปก่อน สำหรับวันนี้ good night ครับ น่าจะเป็นคืนที่หลับไม่ฝันดีแน่ๆของแฟนแมนยู อยู่จนดึก เพื่อเห็นทีมแพ้ ในทรงที่เหี้ย การเล่นที่ห่วยนะครับ ไม่เป็นไร สู้กันต่อเกมหน้าแคปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากๆครับผม